คนไข้นะอายุประมาณ 40 ปีนะมีอาการปวดหลังมา 6 เดือนละ 6 เดือนแล้วก็ปวดแล้วก็ปวดเสร็จแล้วก็ส่วนใหญ่บอกว่าปวดเสร็จแล้วก็ร้าวลงตรงสะโพกตรงนี้นะไม่ได้ชาลงขานะแล้วก็ตรวจร่างกายก็เวลาแอ่นหลังก็เจ็บนิดหน่อยนะก้มไปก้มน่าจะตึงมากเนาะเดี๋ยวมาดูเอ็กซเรย์นิดนึงนะ เคสนี้น่าสนใจตรงที่เอ็กซเรย์นี้นิดนึงคือตรงนี้อาการมันเหมือนกับไอ้ตรงนี้ที่มีปัญหาคือกระดูกมันแตกครับอันนี้เจอได้บ่อยคือเนี่ยอันนี้คือกระดูกเนี่ยดีอันนี้หมอนรองกระดูกดีอันนี้กระดูกดีที่ว่ากระดูกมันแตกคือตรงนี้ตรงนี้ที่มันหักคือตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้คือตรงนี้เห็นไหมอันนี้มันต่อเนื่องกันดีอันนี้ต่อมาปุ๊บมันหักอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยรอยหักพอหักเสร็จบางทีมันจะทำให้กระดูกมันเคลื่อนมาด้านหน้านิดนึง ถ้าทำให้ช่องทางเดินประสาทตรงนี้มันตีบพอตีบมันเลยกดเส้นประสาทที่เจ็บเนี่ยมันเกิดจากนี่เลยรอยหักของกระดูกตรงนี้ ถ้าเกิดเคลื่อนไม่เยอะเนี่ยพวกนี้ก็รักษาก็ถ้าเกิดยังเคลื่อนไม่เยอะเนี่ยเราก็กินยาฉีดยากันได้อยู่แล้วก็ไปปรับพฤติกรรมนะ และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือหนึ่ง มันเลื่อนไม่เยอะเนี่ยมันไม่ได้กดเยอะเนี่ย หนึ่งก็คือฉีดยาเข้าโพรงประสาทเพื่อลดการอักเสบ อันที่สองคือปวดก็กินยาไม่ปวดไม่ต้องกินยา อันที่สามคือน้ำหนักถ้าเกิดน้ำหนักเยอะต้องลดน้ำหนักลงไปนิดนึงลดไปเยอะหน่อยก็ดีนะ อันที่สามก็คือเรื่องของพฤติกรรมเลยนะพฤติกรรมเนี่ยที่ต้องระวังเลยนะหนึ่งก็คือว่า ห้ามไปนั่งกับพื้น ห้ามไปก้มยกของหนัก แล้วก็ห้ามไปนอนคว่ำ และสาเหตุที่เป็นหักเนี่ย บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมถึงหักได้อะไรเงี้ยคือบางทีไปก้มฮะก้มแล้วไปยกของ แล้วเสร็จแล้วมันทำให้เกิดการหักของกระดูกตรงนี้ได้เพราะกระดูกตรงนี้มันบางจริงๆกระดูกมันบาง นะแต่ยังไม่ถึงกับต้องผ่าตัดนะเพราะว่าอันนี้น้องชายผมก็เป็นมันก็ไม่มีอาการมากก็ไม่ต้องแต่ต้องระวังเรื่องของพฤติกรรมกันเรื่องน้ำหนักตัวถ้าน้ำหนักลงมันก็จะเบาลงเยอะ
ได้ครับ